อันนี้ไรเดนนะฮะไรเดนโจมตี1,300นะฮะอัตราคิไม่มีเลยความแรงคิ200นะฮะฟื้นฟู283อาวุธใส่เป็นหอกประจำตัวนะฮะ พรสวรรค์10.10 กลุ่มดาวไม่ได้ปลดนะฮะ artifact ก่อนอื่นเลยก็ไรเดนตัวนี้โจมตีน้อยมากนะครับมีฟื้นฟูเยอะความแรงคิเยอะอัตราคิไม่มีสิ่งที่เราควรดันคืออัตราคิครับ ตอนนี้อัตราคิไม่มีเลย อัตราคิแรงคิชำนาญธาตุแนะนำว่าให้หาเป็นออฟโจมตีอัตราคิแรงคิฟื้นฟู4ออฟถูกไหมเราได้ใช้งาน2ออฟเปลี่ยนนะฮะ ขนนกครับอัตราคิแรงคิฟื้นฟูอาผ่านละกันนาฬิกาฟื้นฟูพลังงานอัตราคิแรงคิโจม เลือด ก็ให้ผ่านไปก่อนแล้วกัน แต่อยากให้เพิ่มโจมตีอะแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ เปลี่ยนฟื้นฟูเป็นโจมตีได้ไม่ต้องกลัวหรอกเนาะ อันนี้ให้เปลี่ยนนะฮะถ้วยสามารถใส่เป็นออฟหลักเป็นโบนัสไฟฟ้าหรือโจมตีก็ได้แต่ว่าออฟรองจะต้องมีอัตราคิแรงคิฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยฮะโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับออฟหลักสามารถใส่โบนัสไฟฟ้าหรือโจมตีก็ได้นะครับ ถ้วยเปลี่ยนนะฮะ หัวความแรงคิออฟรองใช้ได้แค่ออฟเดียวคือฟื้นฟูกับชำนาญธาตุแค่นั้นเองถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนฮะสรุปเปลี่ยนอะไรบ้างครับเปลี่ยนหัวเปลี่ยนถ้วยนะครับ แล้วก็ นาฬิกาก็พอใช้ได้ฮะก็สรุปก็คือหัวกับถ้วยหลักๆเลยครับ2ออฟ2ชิ้นประมาณนี้นะฮะ